อันนี้เล่นไงวะ ไม่เล่นดีกว่าจะโดนด่า
เซนเซนมาเซนเสก
เซนดีๆอ่ะ
เนี่ยดีสุด
เหี้ยเหมือนเล่นกล้องไอ้เหี้ย
เอ็กโอ้ยไอ้เสียงยิงยิ่งเลย
อ้อยปิ้งแตกวันแตก
อ่านแล้วเอาแล้วต้าอาชิตไม่โดน
โอ้ยเหี้ย
ได้อยู่ไม่โดน
หน้ามืดเองกู
อ้าวเทียบมันไปบีตอน
เงียบ
เหี้ยแล้วอยู่หน้ามึงแล้วเพื่อนมึงไม่ต้อง
โอ้มันจะเล่นกล้องอย่างน้ำมึง
เอออีกตัว
แค่แค่นั้นแหละ ไม่ต้องไม่ต้องหวังอะไรเยอะ ไม่รู้แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย
ครับเขาเต็มเลยเอ้ยเอกลางเต็ม
ไปเอแล้วเข้าเอไปแล้ว
พีจีโบ
โดนตัวอีกอ่ะไอ้เหี้ย
มันเห็นมึงนั่นน่ะ
ไม่ได้วะยิงเออแฟดไหนว่าแฟดบีเหรอ
บีบีมันเป็นเยอะแปดบีแปดบี
อยู่
เอบอดว่าจะวิ่งมาทำไมเนี่ย
บอกดูบีใครบอกดูบี
ก็ดูจำนวนบนแผนที่
อยู่ไฮมิดน่ะเต็มหมดเลย
โลบีว่ะ
เว้ยเว้ย
เอ้าทำไมเห็นวะลิงบ่อยไปลิงบ่อยไปลิงบ่อยมันมันตีแยกมีลิงกับไฮมิดมันสแต็กมิด
บวงเลยเฮียเอารถดีลิงให้ได้ว่ามันน่าจะไม่โผล่นี่
อ่ะมันต้องโค้งไฮมิด
นีน่าเปลี่ยนปืนทนาย
เอ้าจะได้ยิงอยู่แล้ว
เอเข้าแตกแตก
มองไม่เห็น
เลยหน้าแตกเลยหน้าแตกบีลิงแตกสอง
ปี
บีเมน
Spike down B.
กูจะได้ยิงอยู่เลย
เสียงใครวิ่งวะ
จริงดิจ้า
โอเคครบสามตัว
ร้อยสี่สิบสี่
เอาตัวยังอยู่ซ้าย
One enemy remaining.
มีอีกมีอีก
Spike down mid.
ได้
เฮ้ยร้อยสามหกร้อยสามหก
Player standing.
เอ๊ะมาหน้าอยู่หน้า
หน้ามึงแหละปุ๊บ
มันติดบอมได้
ดีกว่าขอร้อง
จะบอมไม่ได้
โอ้ยใต้ถุนใต้ถุนใต้ถุนตายนี้ใต้ถุนขวายิงขวายิงเอ๊ะ
เออ กระโดดเข้าหัว กระโดดทำไมก่อน
มันมันคอสกันอยู่เว้ยมันคอสอยู่อย่าเข้า บอมตกนี่หว่าไอ้สัตว์ บอมตก
โอ้ทามมิ่ง
สวยสวย
Spike down
เออไอ้เติ้ลมึงต้องรีบไปหาเพื่อนเลยเหี้ยบอมมันตก
ทีทีไม่ตายอยู่เฮเว่นทีทีเพื่อนเฮเว่น
One enemy remaining.
อยู่อยู่นั่นแหละข้างหน้ามึงอ่ะ
หยุดเล่นอะไรทีที่มันเป็นเสียงกองแกง
กดค้างมาเลยเพื่อน
เพื่อน หัวแตกมันคมมันคมมันวิ่งยิงพี่มันวิ่งยิง
เนียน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 
มึงเข้าขวาอีกไม่ได้เหรอเออ
เออ
Ten seconds left.
เออแหละ
โน
เอโล่งไอ้เหี้ยเอโล่ง เออเอโล่งวิ่งมาน้าวน้าววิ่งวิ่ง
Thirty seconds left.
ทีทีเต็มเลย heaven อยู่ heaven อยู่ heaven อยู่ heaven